ตู้เย็นเวลา ใช้ไปนานๆนะครับ ก็ ลูกยางเสื่อม ลูกยางแข็ง ปิดไม่สนิท ทำให้กินไฟ ขึ้นเป็นคราบเชื้อราดำแบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นคราบสกปรก เชื้อโรค เราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับ ไลค์สาระ อีกแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีแก้ไข ลูกยางตู้เย็นที่มันแข็งแบบนี้นะครับ แข็งเห็นไหมครับกดไม่ลงเลย แล้วก็ขึ้นเป็นคราบสกปรก แบบนี้นะครับ เป็นแหล่งสะสมสะสมของเชื้อโรค ตู้เย็นก็ปิดไม่สนิททำให้ สิ้นเปลืองพลังงานนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊ก เดี๋ยวถ้าเราไม่ถอดปลั๊กเดี๋ยวกระแสไฟก็อาจจะรั่วได้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เพื่อนก็ ต้มน้ำให้เดือด สาดเอา ปั๊บ ปั๊บ นี่ก็ค่อยราดลงไปให้มันซึมลงในร่องด้วยนะครับ หลังจากเราราดน้ำร้อนไปก็ ลูกยางนี่ก็นิ่มเลยครับเห็นนะ นิ่มเลย ทันตาเห็น แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาขจัดคราบ ด้วย ส่วนผสมคือ น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนชา น้ำส้มแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำนะครับฉีดพ่นนี่เห็นไหมครับลูกยางนิ่มแล้ว ฉีดพ่นไปเลยครับ แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ ขัดลงไปครับ เห็นไหมครับคราบสกปรก ออก เห็นไหมครับ หายเลยครับขาวเลย หลังจากที่เราทำแล้วก็ พวกคราบรานี่ก็หาย มันไม่ถึงขั้นว่าขาวสะอาดแล้วนะเพราะว่าลูกยางมัน นานแล้วมันก็เลยขึ้นสีแบบนี้นะครับ แต่ว่าคราบสกปรกหาย แล้วก็ลูกยางนิ่มครับ ลูกยางนิ่ม หลังจากที่เราทำแล้วก็ลูกลูกยางก็นิ่มขึ้นนะครับ เวลาปิดก็ มันก็สนิทขึ้น นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยก็ คอมเมนต์ถามมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับ